ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองครับก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม ซี ซี และกลุ่ม Facebook ไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับเข้ากลุ่มฟรีครับมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทายสเต็ปสามทุกวันเลยครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับตั้งแต่ช่องบินไปเนี่ยคนดูกลับมาน้อยๆนะครับบอกเพื่อนกันด้วยนะครับ เรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเราครับสโลวานบราติสลาว่าเปิดบ้านแพ้กับมัคคาบี้ไฮฟาไปหนึ่งประตูต่อสองครับทำไม่สำเร็จคู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์สูง สองจุดสองห้า ผ่านคู่ต่อมาครับเลสเตอร์บุกไปชนะได้ศูนย์ประตูต่อสองครับคู่นี้สลับเต็งกินครับส่วนสกอร์สูงสามลูกไม่ผ่านนะครับตายส่วนคู่สุดท้ายครับเอสตูเยนเตสบุกไปชนะได้ศูนย์ประตูต่อสองครับคู่นี้สลับเต็งผ่านครับส่วนสกอร์สูง สองจุดห้า ตายทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนครับไม่บวกไม่ลบเลยนะครับทายอย่างหนึ่งผิดอย่างหนึ่งนะครับก็ทำให้ตอนนี้ผลประกอบการรวมยังอยู่ที่บวก ห้าพัน บาทเหมือนเดิมครับ คืนนี้ครับคืนวันพฤหัสไปกันที่บอลถ้วยยุโรปถ้วยกลางนะครับยูโรป้าแล้วก็ถ้วยเล็กครับคอนเฟอเรนซ์ลีกมีเยอะมากครับแต่ลุงคัดเด็ดมาให้สามทีมครับจะตรงใจไหมก็มาลุ้นกันครับซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่แน่นอนครับลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันพฤหัสที่สิบสิงหาครับคู่แรกครับไปกันที่คู่ของคาราบักจะเปิดบ้านเจอกับ เอช เจ เค คู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มนะครับในถ้วยยูโรป้าภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับไปกันที่อาเซอร์ไบจานคาราบักก่อนนะครับเกมลีกของอาเซอร์ไบจานเริ่มแล้วคาราบักเปิดหัวไม่สวยครับแพ้นะครับปัจจุบันไม่มีแต้มอันดับที่เจ็ดส่วนที่ฟินแลนด์ครับ เอช เจ เค เตะกันมาแล้วกว่าครึ่งฤดูกาลครับ เอช เจ เค เป็นจ่าฝูงครับสิบเก้านัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้สองยิงได้สามสิบเอ็ดเสียสิบห้าครับเก็บได้ทั้งหมดสามสิบเจ็ดแต้มเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับคาราบักก็ไม่สวยนะครับเปิดบ้านแพ้คาบ้านแก่ซีล่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมหลังสุดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับ เอช เจ เค เกมนัดล่าสุดเป็นเกมลีกครับเปิดบ้านชนะมารีฮามสี่ประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีสามจากสิบเกมคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับคาราบักแบ็คขวาหายไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวจริงตัวสำรองครับส่วน เอช เจ เค เนี่ยมีแมตต์เพโตล่านะครับก็เป็นกองหลังตัวสำคัญเจ็บนะครับแล้วก็ goalkeeper นะครับ เดยันอิเลียสนะครับตัวนี้ก็เจ็บยาวทั้งฤดูกาลนัดต่อไปของทั้งคู่ครับคาราบักจะได้พักห้าวันก่อนที่จะไปเยือนตูลานนะครับอันดับที่สามในเกมลีกครับส่วน เอช เจ เค ได้พักเจ็ดวันก่อนที่จะไปเล่นเกมเลกที่สองนะครับจะเปิดบ้านเจอกับคาราบักนะครับในยูโรปาลีกรอบคัดเลือก สถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับสิบนัดล่าสุดของ เอส เจ เค ครับมีการทำประตูทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็สามจากสี่นัดของคาราบักในยุโรปในเกมยุโรปฤดูกาลนี้ครับก็มีการทำประตูทั้งสองฝั่งเช่นกันคาราบักครับมีอย่างน้อยหนึ่งประตูครับทำได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในแปดจากสิบเกมหลังสุดแล้วก็หกเกมเนี่ยมีประตูจากทั้งสองฝั่งนะครับส่วน เอส เจ เค ครับเก็บคลีนชีทไม่ได้ในเกมเยือนหกนัดรวดครับโดยห้าเกมนั้นมีประตูจากทั้งสองฝั่งเห็นแบบนี้แล้วใจเอียงๆไปทางสกอร์สูงนะครับทั้งคู่เนี่ยยิงได้เสียได้ณปัจจุบันครับราคาต่อรองเปิดมาให้คาราบักครับต่อ เอส เจ เค ถึงลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดเก้า สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ครับแล้วก็กำแพงครึ่งแรกนะครับอยู่ที่หนึ่งลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เช่นกันครับต่อค่อนข้างแพงครับ ในเอเชียนบุ๊กกี้นะครับกระแสการเล่นเนี่ยให้คาราบักต่อ เอส เจ เค เท่ากับในเว็บเลยนะครับคือลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็คนเล่นคาราบัก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คนรอง เอส เจ เค ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคนชอบรองมากกว่า ภาพรวมของเกมคู่นี้ครับแล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้นครับคาราบักแชมป์จากอาเซอร์ไบจานครับเปลี่ยนเส้นทางเดินมาสู่ยูโรปาลีกนะครับหลังจากที่ตกรอบจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คาราบักเนี่ยครองอาเซอร์ไบจานมานานหลายปีครับพวกเขาคว้าแชมป์ลีกเก้าจากสิบปีหลังสุดครับส่วน เอส เจ เค เนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟินแลนด์ครับและยังประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับก็คว้าแชมป์ลีกถึงสิบสมัยในช่วงสิบสามปีที่ผ่านมาในลีกเนี่ยพวกเขาเล่นไปแล้วครึ่งฤดูกาลครับปัจจุบันทวงจ่าฝูงคืนสำเร็จนะครับมีสามสิบเจ็ดแต้มจากสิบเก้านัด ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้ลุงจ่มขอให้ ดอกจันรอง เอส เจ เค เฮลซิงกิลูกควบลูกครึ่งครับ อะไรจะต่อแพงขนาดนั้นนะครับคาราบักเนี่ยเริ่มในแชมเปี้ยนลีกในการทุบหมูน้อยลินคอนเรสอิมนะครับจากยิบรอนต้าเนี่ยซึ่งเป็นนัดที่แทบจะหวังผลอะไรไม่ได้เลยนะครับทีมมันห่างกันเกินไปนะครับแล้วพวกเขาก็จอดในรอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับของแชมเปี้ยนลีกโดยการแพ้ให้กับราโคนะครับผลรวมแพ้ไปสี่ประตูต่อสามยังไม่พอนะครับแพ้นัดเปิดฤดูกาลลีกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับจากทีมที่ห้านะครับจากปีก่อนอย่างซีล่านะครับถ้ารวมเกมกระชับมิตรแล้วเนี่ยเท่ากับเล่นแปดนัดชนะแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วพี่เอาอะไรมาต่อ เอส เจ เค ถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับ เอส เจ เค เนี่ยเคยเปิดบ้านชนะชนะโมมาด้วยซ้ำนะครับคือแม้คาราบักเนี่ยจะเล่นเกมในบ้านได้ดีแต่พวกเขาเนี่ยแทบไม่ชนะทีมอื่นด้วยผลต่างประตูสองประตูขึ้นไปนะครับสิบเจ็ดนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขายิงห่างสองประตูขึ้นไปแค่สามเกมครับส่วน เอส เจ เค เนี่ยฟอร์มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยชนะสี่นัดจากห้านัดที่เล่นหลังสุดนะครับนอกจากนี้เนี่ย เอส เจ เค ลงเล่นเกือบครึ่งฤดูกาลแล้วครับถ้าเป็นรถเนี่ยก็คือเครื่องกำลังร้อนครับลุงว่ารอง เอส เจ เค เฮลซิงกิไปดีกว่าครับเต็มที่แพ้แค่ลูกเดียวก็ได้ตังค์นะครับผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีนะครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า คาราบักเนี่ย เริ่มปีนี้ด้วยฟอร์มที่ไม่ได้แกร่งเลยนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของสถิติเตตาราคากระชากใจเนี่ยจะดูเป็นยิงกันเยอะนะครับส่วน เอส เจ เค เนี่ยในลีกเนี่ยดุนะครับแต่พอออกมาในยุโรปพวกเขาก็เล่นเกมรับแล้วก็สวนกลับได้ดีนะครับเหมือนอย่างที่เปิดบ้านชนะโมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นขอสวนในส่วนของสถิติเตตาราคากระชากใจนะครับโดยมองไปที่ทางสกอร์ต่ำนะครับเกมนี้เนี่ยก็คงมาเล่นแบบนัดที่เจอโมนะครับโดยเฉพาะว่าเกมนี้เนี่ยมาเป็นทีมเยือนนะครับยิ่งบวกกับสถิติของคาราบักเนี่ยที่มักชนะไม่ขาดครับลุงมองว่าเต็มที่เนี่ย เอส เจ เค แพ้หนึ่งลูกยังได้เงินนะครับ มองว่าเกมไม่ขาดครับเกมแพ้ไม่ขาดแพ้กันชนะนะครับแพ้ชนะกันก็อยู่ที่สกอร์ต่ำครับสกอร์ที่คาดคิดว่าคู่นี้เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนนะครับข้ามไปดีกว่าคู่นี้ครับเน้นรอง ไปที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับ ส่วนเช่นเคยครับอีกสองทีมที่ลุงจ่มเอามาฝากไปต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดียวก็สวยครับคู่แรกครับไปกันที่ยูโรป้ารอบคัดเลือกครับเป็นการเจอกันระหว่างสลาเวียปรากจากเช็กครับจะเจอกับดานิโปรจากยูเครนคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนภาพรวมนะครับจากเช็คลีกเช็คเปิดมาแล้วสามนัดนะครับสลาเวียปรากชนะทั้งสามนัดเลยนะครับยิงได้เจ็ดเสียสองเก็บได้เก้าคะแนนเต็มครับปัจจุบันอันดับที่สองส่วนดานิโปรครับลีกของยูเครนน่ะเพิ่งเปิดเหมือนกันดานิโปรเล่นแล้วหนึ่งเกมครับเก็บชัยชนะได้เก็บได้สามแต้มครับปัจจุบันอันดับที่เจ็ดครับ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสลาเวียปรากเนี่ยเป็นเกมลีกเปิดบ้านชนะพาสตาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็สิบเกมหลังสุดเนี่ยชนะเก้าเสมอหนึ่งไม่แพ้เลยครับชนะออดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับดานิโปรเกมนัดล่าสุดก็เป็นเกมลีกครับเปิดบ้านชนะพอซิยาไปสองประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามชนะออดอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือว่าเรทราคาเนี่ยไม่ค่อยเปิดสำหรับลีกยูเครนนะครับแล้วก็เกมสูงเนี่ยมีหกจากสิบเกมครับ การเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับคู่นี้สดใหม่นะครับมาเจอกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ สลาเวียปรากเนี่ยเป็นได้แค่ท่านรองในปีก่อนครับแต่ก็มีดีพอที่จะผ่านเข้าไปเล่นในบอลยุโรปนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยสลาเวียปรากเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้สวยอย่างที่บอกไปครับเก็บได้เก้าแต้มเต็มจากสามเกมแรกครับชนะรวดเลยนะครับในลีกเนี่ยหายใจโล่งประมาณหนึ่งแล้วครับก็ถึงเวลาของเกมยุโรปส่วนดานิโปรจากยูเครนครับรู้ซึ้งแล้วนะครับว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเป็นยังไงครับโหดยังไงเมื่อแพ้ให้กับพานาติไนกอสห้าประตูต่อสามสกอร์รวมนะครับผลที่ตามมาก็คือตกมาเล่นในยูโรป้านะครับบอกแล้วนะครับในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเถื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็ในยูโรป้าเนี่ย คู่ต่อสู้ของเขานัดนี้ก็ดันเป็นทีมแกร่งจากเช็กซะอีกนะครับฟอร์มกำลังแรงเลย ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณที่ลุงจ่มให้ ดอกจันต่อสลาเวียปรากครับลูกควบลูกครึ่งครับดอกจันต่อสลาเวียปรากไปนะครับ มองในแง่ของทีมชาติเนี่ยเช็กกับยูเครนคุณภาพไม่ต่างกันมากในลีกก็เช่นกันนะครับแต่ทำไมเว็บให้สลาเวียปรากเนี่ยต่อแพงจังตั้งลูกควบนะครับลุงก็ดันเห็นชอบซะด้วยสิขอมองอย่างนี้นะครับสลาเวียปรากเนี่ยฟอร์มดีมากชนะเจ็ดจากแปดเกมหลังสุดนะครับนอกจากนี้เนี่ยในบ้านยังแข็งแกร่งเป็นพิเศษใส่ไข่เลยครับพวกเขาชนะทุกนัดในบ้านมาสิบสองเกมติดแล้วนะครับดานิโปเนี่ยประสบการณ์ในยุโรปยังน้อยครับแม้จะใจสู้สามารถทำประตูได้สิบเอ็ดประตูจากห้าเกมหลังสุดแต่ก็มีสถิติที่ไม่ดีในเกมนอกบ้านนะครับในเกมยุโรปพวกเขาชนะเพียงสองจากหกเกมครับ เกมนี้เนี่ยเล่นเล็กแรกในบ้านของสลาเวียปาร์คด้วยนะครับเดนิโปเล่นเกมเยือนไม่ดีครับเมื่อต่อขนาดนี้เนี่ยต้องยิงให้ขาดนะครับเล่นนัดแรกด้วยนัดที่สองจะได้จะได้สบายใจนะครับลุงเลยขอกัดฟันต่อไปที่ปาร์คครับของแพงคือของดีครับไปทางปาร์คครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า กำแพงเต็งเนี่ยบังคับให้ปรากต้องยิงสองลูกถึงจะได้ตังค์ครับลุงให้เต็งไปทางปรากลุงมองว่าสองลูกน่าจะมีจากฝั่งของปรากเจ้าบ้านครับส่วนดานิโปรเนี่ยสถิติการยิงประตูก็ค่อนข้างดีนะครับก็ยิงเยอะเหมือนกันนะครับในเวทียุโรปเห็นได้ว่าจากเกมก่อนเนี่ยที่สู้กับพานาธิไนกอสได้อย่างน่าชื่นชมครับห้าเกมหลังสุดของดานิโปเนี่ยมีนัดเดียวที่ไม่ยิงนะครับนอกนั้นอีกสี่เกมยิงหมดเลยครับดังนั้นเราอาจจะได้เห็นประตูจากฝั่งของดานิโปด้วยเช่นกันนะครับใจมันสู้นะครับดังนั้นขอไปทางสกอร์สูงน่าจะได้ลุ้นมากกว่าครับสกอร์ที่คาดคิดว่าสลาเวียปรากชนะไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็สูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าน่าสนนะครับรอเลทต่ำถอยกดคู่นี้ครับส่วนตัวดอกจันต่อสลาเวียปรากลูกควบลูกครึ่งครับ ส่วนอีกคู่นะครับที่เอามาฝากกันไปกันที่ยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับเป็นการเจอกันระหว่างเฟเนบาเช่จะเปิดบ้านเจอกับมาริบอร์ครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งภาพรวมนะครับเฟเนบาเช่จากตุรกีชื่อคุ้นเคยกันดีครับลีกตุรกียังไม่เปิดฤดูกาลครับฤดูกาลก่อนเฟเนบาเช่จบด้วยรองแชมป์นะครับสามสิบหกนัดชนะยี่สิบห้าเสมอห้าแพ้หกยิงได้ถึงแปดสิบเจ็ดครับยิงเยอะสุดในลีกฤดูกาลก่อนครับแล้วก็เสียสี่สิบสองเก็บได้ทั้งหมดแปดสิบแต้มครับส่วนมาริบอร์ครับจากสโลวีเนียลีกสโลวีเนียเปิดแล้วนะครับสองนัดที่ผ่านมามาริบอร์ชนะทั้งสองนัดเลยนะครับยิงได้ห้าไม่เสียประตูเลยเก็บได้หกแต้มเต็มนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่เกมนัดล่าสุดของเฟเนบาเช่ครับก็เป็นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกชนะซิมบลูนะครับบุกไปชนะศูนย์ประตูต่อสี่ สิบเกมหลังสุดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองชนะออสอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนมาริบอร์เนี่ยก็เกมล่าสุดเป็นเกมยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกเหมือนกันครับในเวลาเสมอสามประตูต่อสามกับดิฟเฟอเรนเก้ครับก่อนที่จะต่อเวลาเอาชนะมาได้นะครับสิบเกมล่าสุดของมาริบอร์ชนะห้าเสมอห้าไม่แพ้เลยครับชนะออสอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกม การเจอกันของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ เฟเนบาเช่เนี่ยเริ่มก็ต้องมาเริ่มในคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับแม้ปีก่อนจะแย่นะครับแต่ก็พอมีโอกาสเล่นเกมยุโรปเนี่ยเฟเนบาเช่ก็พิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับซิมบลูเนี่ยคือเหยื่อรอบก่อนครับโดนไปกับเก้าประตูต่อศูนย์ครับนัดนี้เจอทีมที่แข่งมาหน่อยอย่างมาริบอร์นะครับพูดถึงมาริบอร์เนี่ยเข้าร่วมในคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกสองฤดูกาลล่าสุดนะครับครั้งแรกเนี่ยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง พวกเขาไม่ผ่านรอบที่สองครับส่วนปีที่แล้วเนี่ยตกรอบเพลย์ออฟครับเกือบแล้วนะครับประสบการณ์เยอะเจ็บมาเยอะเหมือนกันสำหรับมาริบอร์นะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ดอกจันต่อเฟเนบาเช่ลูกครึ่งควบสองครับต่อแพงเลยนะครับ เฟเนบาเช่เนี่ยลงเล่นนัดนี้ด้วยฟอร์มที่ดีนะครับไม่แพ้ในเกมยุโรปในบ้านนะครับแปดนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงเจ็ดนะครับพวกเขายังชนะในสี่เกมหลังสุดของพวกเขาด้วยนะครับส่วนมาริบอร์เนี่ยจากการที่ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ในเกมยุโรปเกมของมาริบอร์เนี่ยมีสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ถึง สิบ นัดนะครับจาก สิบสอง นัดล่าสุดในเกมยุโรปยกเว้นเกมล่าสุดที่เสมอ สามสาม มานะครับเฟเนบาเช่เนี่ยก็ระดับพอๆกับกาลาตาสลายนะครับจะน้อยก็น้อยด้อยกว่านิดเดียวนะครับเป็นรองแชมป์เมื่อปีก่อนนะครับคือมันแข็งแกร่งนะครับในลีกตุรกีนะโดดเด่นมาเลยนะครับราคาเปิดมาขนาดนี้ด้วยครับตั้งลูกครึ่งควบสองเนี่ยมองเฟเนบาเช่เนี่ยไม่แพ้เลยนะครับลุงเชื่อว่าด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของเฟเนบาเช่เนี่ยจะทำให้เก็บความได้เปรียบในเลกแรกได้นะครับดังนั้นหนึ่งลูกมีแน่ครับรอลูกที่สองที่สามเท่านั้นพอนะครับแพงก็ต้องต่อไปสำหรับเฟเนบาเช่ครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูงสามลูก จริงๆเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในมุมสูงครับกำแพงเต็งเนี่ยบังคับให้เฟเนบาเช่ต้องยิงห่างสองลูกกินครึ่งแล้วก็ยิงห่างสามลูกกินเต็มนะครับด้วยการที่มาริบอร์เนี่ยไม่ค่อยยิงแล้วก็ยังมาเยือนอีกนะครับเท่ากับว่าเฟเนต้องยิงสามลูกไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยถ้าจะให้ชี้เนี่ยชอบไปทางสกอร์สูงมากกว่าครับเฟเนน่าจะยิงขาดได้นะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยคิดว่าเฟเนเริ่มต้นที่สามประตูต่อศูนย์ก่อนถ้าเกิดจะมีประตูอีกค่อยว่ากันนะครับน่าจะชี้ไปทางสกอร์สูงนะครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงว่าน่าสนครับรอ rate ต่ำเราค่อยกดนะครับคู่นี้ส่วนตัวดอกจันต่อไปที่เฟเนบาเช่ครับลูกครึ่งควบสอง สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจ่มสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวครับคู่แรกครับให้ดอกจันรอง เอส เจ เค เฮลซิงกิลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับส่วนคู่ต่อมาดอกจันต่อสลาเวียปาร์คลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่สุดท้ายครับดอกจันต่อเฟเนบาเช่ลูกครึ่งควบสองครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงสามลูกวันนี้สำหรับ ที่ให้เน้นนะครับดอกจันไปที่เต็งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืม add ไลน์มา ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดนะครับแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยครับทายสเต็ปสามชิงเครดิตฟรีทุกวันเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยทุกบ่ายสองครับมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้โชคดีนะครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆปังๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ